สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยายเพ็ญมาเยี่ยมลูกแต่ไม่มีภาพลูกเพราะว่าอุปสรรคเลยไม่ได้ถ่ายทำเพื่อนๆคงเข้าใจค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ อุ้ยรถเมล์มาพอดีเลยค่ะ ออกมารถเมล์มาพอดีเลยค่ะ <laughs> ออกมาเลยค่ะเพื่อนๆ อากาศดีแต่ตอนนี้แดดเริ่มร้อนหน่อยแล้วค่ะ มองหน้าต่างลูกสาวอยู่ตรงนี้ค่ะเพื่อนๆ ได้สวดมนต์ ให้เขาแล้วก็ให้พรเขาค่ะเพื่อนๆ แล้วก็เปิดเพลง สวดมนต์ให้เขาฟังก่อนที่จะออกมาค่ะ เขาทุรนทุรายมากเลยค่ะเพื่อนๆทุรนทุรายจน หลับแล้วก็ตื่น ตื่นแล้วก็หลับอีกค่ะแล้วยายเพ็ญก็ออกมาได้นั่งอยู่พักหนึ่งค่ะ พอเข้ามา โอ้ยเสียงหนวกหูจังเลยค่ะ เขาซ่อมบ้านค่ะเพื่อนๆ ประเทศนอร์เวย์อย่างนี้เลยค่ะพอหน้าร้อนมาเขาจะซ่อมนั่นซ่อมนี่เพราะว่ามันไม่มีหิมะแล้วอากาศมันร้อน เขาก็ทำอะไรก็ทำหน้าร้อนค่ะ หน้าหนาวมาก็ทำอะไรไม่ได้ เขาก็ทำอย่างอื่นไปค่ะ <laughs> มองเห็นเขาซ่อมก็เลยพูด เรื่องซ่อมให้ฟังนิดหน่อยค่ะ เสียงเขาตีอยู่บนหลังคานู่นนะคะเพื่อนๆ <laughs> นี่ค่ะพูดถึงเรื่องลูกเนาะ พอเข้าไปพนักงานก็เข้ามารายงานค่ะเพื่อนๆ เข้ามา2 คน แล้วก็ไปบอกให้ พยาบาลมาคุยกับยายเพ็ญค่ะยายเพ็ญก็ คุยกับเขาเขาก็อธิบายเรื่องอาการของลูกสาวค่ะที่เป็นฝีตรงนี้ค่ะที่เป็น ฝีใหญ่ๆนั้นมันแตกได้หลายวันแล้วค่ะ แต่กว่าจะแตกก็อยู่โอ้โหเป็นปีเลยค่ะเพื่อนๆมันใหญ่มากเลยค่ะ มันใหญ่แล้วก็ แล้วเขาก็อธิบายว่า ฝีที่มันเปิดนั้นเขาเอาเป็นผ้า ไปยัดเอาไว้ไม่ให้รูมันปิดค่ะจะให้รูมันเปิดมันเป็นรูของมันอยู่ค่ะ แล้วมันจะเป็นน้ำหนองอยู่ข้างในตลอดเวลา ยายเพ็ญบอกตั้งหลายครั้งแล้วค่ะบอกว่าฝีที่อยู่ตรงเนี้ยที่มันค้ำคออยู่มันค้ำคอเลยค่ะเลยนะคะเพื่อนๆใหญ่ถึงขนาดนั้นเลยค่ะใหญ่จนค้ำคอจริงๆ พอมันแตกไปแล้วพนักงานเขาบอกว่ามันเป็นหนองที่น่าเกลียดมาก มันเป็นหนองที่ฝังอยู่นานนานจนเป็นสีเขียวเลยค่ะเพื่อนๆเป็นสีเขียวสีดำข้างในมันเป็นหนองเสียค่ะ แน่นอนเลยว่านั่นมัน มันปวดนะคะเพื่อนๆเป็นฝีเม็ดใหญ่ขนาดนั้นมันปวดขนาดเป็นฝีเล็กๆผู้ใหญ่ที่พูดได้ก็ยังบอกเลยค่ะว่ามันปวด แล้วเขามีการผ่าตัดที่แขนหนึ่งแล้วก็ตรงที่ท้องเขาก็เป็นเขาเรียกว่ามันเป็นน้ำเป็นหนองข้างในท้องเขาที่เป็นที่ไตนะคะเพื่อนๆไม่ทราบว่าที่ไตหรือที่อะไรเขาเรียกภาษาไทยอยู่ข้างในนะคะที่เขาเป็น เมื่อปีที่แล้วเป็นข้างขวาข้างนี้ปีนี้เป็นข้างซ้ายค่ะ คือมันหลายอย่างรวมกันแล้วขาเขาก็บวมยังไม่ยุบค่ะ ได้ผลลัพธ์บอกมาแล้วเขาก็บอกว่าเขาหาสาเหตุอะไรไม่เจอค่ะเพื่อนๆนอกจาก สาเหตุเก่าที่เขามีอยู่ในตัวคือขาบวมแล้วก็เจอที่โรงพยาบาลที่เล่าให้ฟังเนี่ยค่ะคือหลายๆอย่างรวมกัน พอไปโรงพยาบาลเมื่อคืนนี้หมอก็เพิ่มยาแรงๆอีกเป็น3เท่าค่ะปกตินี้เขาใช้แค่1ขนานขนานเดียว แล้วตอนนี้ก็เพิ่มเป็น2ขนานเป็น3ขนานพร้อมกันค่ะเพื่อนๆแล้วก็ให้เป็น3เท่า ลูกสาวยายเพ็ญเหลืองค่ะเพื่อนๆหน้าตาเหลืองและตาเขาก็เหลืองคือเขาเหมือนกับว่ายามแรงค่ะไหนจะต่อสู้กับความเจ็บปวดไหนจะต่อสู้ กับยา ตัวเล็กๆแค่นี้ค่ะแต่ยายเพ็ญโล่งใจอยู่อย่างหนึ่งที่เขาบอกว่า ขาไม่หัก ยายเพ็ญกลัวที่สุดเลยค่ะกลัวขาหักกลัวมากเพราะว่ากระดูกเขาเปราะมาก โอ้ย นี่แหละค่ะเพื่อนๆยายเพ็ญก็บอกว่าเรื่องสถานการณ์ของลูกสาว ที่พยาบาลบอกมานะคะ ยายเพ็ญโล่งใจค่ะ โล่งใจที่ขาไม่หัก แล้วก็บอกพยาบาลบอกว่าพ่อเขาน่ะ บอกว่าจะคุยกับแม่เรื่องลูก แล้วพอยายเพ็ญบอก พยาบาลไปบอกว่ายายเพ็ญไม่คุยด้วยถ้าคุยมันก็ไม่เข้าเรื่องค่ะไม่เคยเข้าเรื่อง ไม่ไปไหนมาไหนสักทีค่ะเพื่อนๆมีแต่การตะโกนใส่กันพูดเสียงดังใส่กัน มีอยู่อย่างเดียวคือ ยายเพ็ญต้องเงียบเวลาก็พูดอะไรมา ก็ต้องเงียบไม่โต้ตอบอะไรเลยค่ะแต่ถ้าไม่โต้ตอบอะไรเลย ก็โดนอีกเหมือนกันค่ะว่าทำไมไม่พูดอะไรทำไมไม่ให้ไอเดียทำไมไม่พูดอะไรมาบ้าง พอพูดอะไรออกไปแล้วเขารับไม่ได้นั่นสิคะเพื่อนๆเพราะว่า เขาอยากจะให้ฟังเขา พอฟังเขา คือพูดไปแล้วทำอะไรมันก็ไม่ถูกใจค่ะเพื่อนๆ จะให้ถูกใจเขามันไม่ถูกเพราะว่าถ้าคนมันเข้ากันไม่ได้ ถ้าคนมันเข้ากันไม่ได้แล้วคือทำอะไรก็จะผิดหมดค่ะเงียบก็ผิดพูดก็ผิดค่ะเพื่อนๆมันจะจับผิด ขนาดเจอกัน เมื่อคราวที่แล้วที่ข้างเตียงของลูกสาว ก็มีการพูดส่ายหัว แล้วก็หัวเราะเยาะแล้วก็ พูดเป็นภาษาของเขาออกมานะคะถ้ายายเพ็ญพูดออกไปเดี๋ยวเขาก็รู้ค่ะเพราะว่าเขาติดตามอยู่ยายเพ็ญไม่อยากจะพูดเขาพูดเป็นภาษาของเขาออกมา แล้วยายเพ็ญก็ อดทนอยู่ให้ได้พักหนึ่งยายเพ็ญก็อยู่ได้ แต่มันเริ่มหนักขึ้น ยายเพ็ญก็ถึงได้ออกมา นี่แหละค่ะ คือไม่ตอบถอยอย่างเดียว อย่าเจอกันเลยดีกว่า ยังไงก็เข้ากันไม่ได้เลยค่ะเพื่อนๆ แต่ใจยายเพ็ญน่ะไม่อาฆาตแล้วก็ไม่เกลียดไม่โกรธเขาละค่ะเพื่อนๆ แต่ไม่อยากที่จะให้เขาทำอย่างนี้อยากให้เขาเข้าใจแล้วก็ประสานงานกันเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันคุยกันดีๆ แต่ทีนี้ฝ่ายเขามันทำไม่ได้ค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าเขา ทำไม่ได้จริงๆดูแล้ว คำเดียวเท่านั้นเองคำว่าทำไม่ได้ทำไม่ได้ เปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้หรอกค่ะเพื่อนๆ วันไหนน้องจูลี่ จากโลกไปเราก็คง ไม่ได้เจอกันเลยค่ะเพื่อนๆ ไม่ได้เจอกันบ่อยขนาดนี้ เพราะว่าน้องจูลี่ไม่สบายและมีชีวิตอยู่เราจะต้องมาเจอกันเป็นจุด รวมคือเขาจะเรียกทั้งพ่อทั้งแม่มารวมที่ตัวเขา เขายังเป็นพลังดึงดูด ความรักจากพ่อแม่อยู่ค่ะเขายังมีชีวิตอยู่พูดง่ายๆค่ะ ตราบใดที่เขายังมีชีวิตอยู่เราก็จะมาเยี่ยมเขาอย่างนี้แหละค่ะเพื่อนๆ ก็จะเจอกันก็จะ ทะเลาะกันหัวเราะเยาะกันนั่นนี่แต่ยายเพ็ญน่ะไม่ตอบกลับแล้วค่ะ นั่นเลยค่ะแต่ ประสานงานกันไม่ได้ถึงเขาจะส่งข้อความมา ยายเพ็ญก็จะไม่พูดด้วยไม่ตอบด้วย ไม่เจอค่ะมันช่วยอะไรไม่ได้จริงๆมันมีแต่จะทำให้สถานการณ์ย่ำแย่ค่ะเพื่อนๆ นี่แหละค่ะมัน ลูกก็รอความช่วยเหลือทั้งสองคน เขารู้หรือเปล่าก็ไม่รู้ว่า ยายเพ็ญกับตัวเล็กน่ะ จะเดินทางอยู่แล้ว ยายเพ็ญพูดกับพยาบาลเมื่อกี้นี้ ว่าไม่รู้เขารู้หรือเปล่านะว่ายายเพ็ญกับ ลูกจะเดินทาง แต่พยาบาลเขาก็บอกว่าฉันก็ไม่ได้ยินอะไรนะ ถ้าเกิดว่าเขารู้เขาจะพูดย้ำอยู่นั่นเลยค่ะเพื่อนๆ ก็แสดงว่าลูกสาวไม่ได้พูดอะไร ยายเพ็ญเป็นห่วงค่ะจะไปตั้ง2 เดือนกว่า หรืออาจจะ3 เดือนค่ะมันอยู่ที่สถานการณ์ของคุณแฟนด้วย แต่จะอยู่กับลูกสาวตัวเล็ก2 เดือนและอาจจะอยู่ต่ออีก อย่างน้อยครึ่งเดือนค่ะหรือไม่ก็เดือนหนึ่ง ถ้าอยู่ต่อมันก็เป็นการดียายเพ็ญอยู่บ้านคนเดียวอยู่ที่เมืองไทยคนเดียว ก็เป็นการดีค่ะ ที่อยู่ของยายเพ็ญไม่ได้ไปไหนหรอกค่ะเพื่อนๆ ยายเพ็ญจะไปที่วัดค่ะไปไม่ได้ไปที่วัดหรือไปบวชชีพราหมณ์หรืออะไรหรอกค่ะแต่ยายเพ็ญจะไปตามวัดไปนั่งสมาธิตามวัดค่ะ จะมาอยู่คนเดียวเงียบๆก็หวังว่าอย่างนั้นแหละค่ะเพื่อนๆ ถ้ายายเพ็ญอยู่ต่ออีกเดือนหนึ่ง คนเดียวมันก็ดีนะคะเพื่อนๆเพราะว่ายายเพ็ญจะได้ทำอะไรสะดวก หลังจากลูกสาวกลับมา ก็จะไม่ไปไหนนอกจากวัดค่ะ แต่เวลาช่วงที่ลูกสาวไปด้วยนี้เราจะไปเที่ยว ต้องพาลูกไปเที่ยวค่ะหาความสุขให้ลูกเพราะว่า ตัวเล็กก็ แบบน่าสงสารค่ะเพื่อนๆเขาโตมากับครอบครัวที่มีปัญหาค่ะ ก็จะพยายามเติมเต็มให้เขาเท่าที่ทำได้ค่ะ เพราะว่าชีวิตเราก็อยู่ด้วยกัน คือ มันเจ็บมาเยอะแล้วก็อยากให้เขามีความสุข เท่าที่ทำได้ จะเป็นจะพยายามป้อนความสุขให้เขาค่ะคือการไปไทยและอยู่ด้วยกันตามใจเขาค่ะเพื่อนๆ ให้เขาสุขใจ สุขใจแล้วเขาก็จะสุขกายไปด้วยค่ะโอเคค่ะเพื่อนๆขอบคุณที่ ให้กำลังใจยายเพ็ญค่ะ ยายเพ็ญก็พูดแค่นี้แหละค่ะ คือมันมีอะไรในใจเยอะค่ะเพื่อนๆยายเพ็ญนะไม่อาฆาต อดีตสามีหรอกค่ะคือสงสารแก ใจจริงๆใจลึกๆอ่ะ รักแกอยู่นะคะแต่จะไม่ไปอยู่กับแกค่ะรักแกแต่อยู่ด้วยกันไม่ได้ นึกถึงความดีอยู่ค่ะ ความดีแกก็เยอะแล้วแกก็เป็นคนดีอยู่ แกก็ไม่ได้ชั่วร้ายเพียงแต่ว่า แกทำใจไม่ได้ที่ยายเพ็ญออกมาแค่นั้นเองค่ะเพื่อนๆมันทำให้ลามปามไปหมดเลยค่ะ ลามไปหมดเลย ทีนี้ นี่แหละค่ะ ถึงได้สงสารลูกคนเล็ก เขาเกิดมาในครอบครัวที่มีปัญหาก็เลยอยากจะทำความดีเพื่อเป็นการตอบแทน เท่าที่ทำได้ค่ะเพื่อนๆขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณพรดีๆที่เพื่อนๆทุกคนให้มาที่เม้นมาให้พรมา และติดตามให้กำลังใจยายเพ็ญและลูกค่ะขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ